เอาอันนี้ไม่ได้เชื่อมบ่นี่ยไม่ได้เชื่มบ่เนี่ยม่ได้เชื่อมบ่บ่ร้างสางงียข่อยไม่ได้เชื่มอง้นี่พี่โตสำรองมากอ่ะทำที่เก็บโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ไมอเสยอเป็นบ่าก็เฒ่าเป็นใหญ่เสียงคอยห้รีเสียงเสียงมอมมันเป็นหวัดเสียงมอมมันเป็นวัดมันก็เลยนนะก็มีเสียงเป็นวัดอยู่มันก็เลยเสียงห้

Mata-mata